สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้ลีดีใจตามหัวข้อคลิปนะคะลีดีใจยิ่งกว่าได้ทอง ดีใจยิ่งกว่าได้ทองหรือดีใจยิ่งกว่าถูกหวย ถ้าทุกคนเห็นนะว่าทำไมลีถึงบอกว่าดีใจ เดี๋ยวมาดูกันค่ะพอดีเพราะว่าวันนี้ เมื่อคืนนี้ลีเลิกงานมาประมาณ 3-4 ทุ่มลีก็แวะไปรับพัสดุได้รับข้อความจาก เพื่อนคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลมากเลย เขาส่งของชิ้นนี้มาให้นะคะลีไม่ได้ฟรีนะคะลีสั่งซื้อ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำไมลีถึงดีใจ ไปชมเลยค่ะ นี่ค่ะห่อแพ็คมาอย่างดีเลยที่อยู่ทุกอย่าง ก็ลีแกะ เทปออกแล้วนะ เปิดดูแล้วเพราะว่าลีเพิ่งแกะวันนี้นะคะ เพราะเมื่อคืนนี้มาดึกลีก็เอาทิ้งไว้ชั้นล่างก็คือไปไว้ห้องเก็บของชั้นล่างก็ไม่ได้แกะเพิ่งยกขึ้นมาวันนี้นะ นี่เลยค่ะแต่แดง นี่ค่ะทุกคนไส้กรอกอีสาน ข้าวแล้วก็วุ้นเส้นลีสั่งซื้อมา2 โลค่ะเจ้านี้ กำลังเปรี้ยวๆเลยอะนะ มันประมาณ2 วัน 3 วันกำลังเปรี้ยวเลยค่ะลีสั่งซื้อมา2 โลเนี่ยกินได้นานเลยเพราะว่าลีกินคนเดียวค่ะทุกคน ไส้กรอกเจ้านี้เป็นไส้กรอกของแม่บังออนนะใครที่ทำเฟซทำ YouTube เมื่อปี2 ปีที่แล้วนะเราทำมาพร้อมกันเขาก็ทำไส้กรอกแล้วก็พริก น้ำพริกต่างๆอะเนาะทำขายก็ส่งลีไม่แน่ใจว่าส่งทั่วนอร์เวย์หรือเปล่าแต่ว่าอร่อยมากคือทำเมื่อไหร่ลีต้องสั่งซื้อเมื่อนั้น ก็ ราคาก็โอเคค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ค่าขนส่งอะไรมันก็แพงเนาะมันก็คุ้มอะค่ะเพราะว่าถ้าเราทำกินเองไม่ได้แล้วที่สำคัญถ้าซื้อทางร้านเอเชียที่มันแพ็คมาสำเร็จเนี่ยมันก็จะแพงกว่าแล้วได้ไม่เยอะด้วยก็นี่ค่ะลีสั่งซื้อมา2 โลก็จะแช่ห้องฟรีซไว้เนี่ย ลีชอบทานที่มันเปรี้ยวๆนะกินช่วงที่มันเปรี้ยวๆน่ะจะอร่อยมากนี่แหละค่ะที่ลีบอกว่าดีใจที่ยิ่งกว่าได้ทอง ก็ถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะมันก็คงเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะมันจะดีใจอะไรกันนักกันหนาแค่ไส้กรอกเพราะว่าเมืองไทยอ่ะมันก็มีร้านปิ้งย่างรถขายซาเล้งเนาะขายไส้กรอกย่างราคาถูกๆสารพัดไส้กรอกหากินได้ตามปากซอยแต่อยู่ที่เนี่ย ไม่มีนะไม่มีร้านไส้กรอกที่จะมายืนย่างควันฉุยๆเหมือนบ้านเราไม่มีนะคะ ต้องทำเองหรือไม่ก็ต้องซื้อกินนะลีทำไม่เป็นนะคะถึงทำเป็นก็คงไม่มีเวลามานั่งทำ ก็ซื้อกินดีกว่าอร่อยด้วย ก็ เขาก็เอา แพ็คอย่างดีค่ะมีขวดน้ำ น้ำแข็งให้ด้วยเพราะว่า มันก็ขนส่งก็อาจจะใช้เวลาประมาณวันสองวันเนาะจากภาคตะวันตกมาทางภาคตะวันออกของที่ลีอยู่ ก็เดี๋ยวลีจะกินเลยแล้วกันว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานเดี๋ยวกลิ่นกระเทียมมัน ทำร้ายเพื่อนร่วมงาน <laughs> หรือคนไข้นะก็เดี๋ยวลีจะจัดการเลยค่ะไปกินเลย เดี๋ยวลีจะ ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทอดเอานะคะ5ชิ้นก็โอเคละ5ลูกก็อิ่มแล้วค่ะเพราะว่าลีกินคนเดียวเนาะ มาค่ะทุกคนเรียบร้อย ดูสิคะทุกคนสีสันน่าทานมากเลย ก็ลี ตั้งไว้ที่180องศานะคะ12นาที ก็พอดี ดูทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวลีจะจัดการเลยเป็นอาหารเช้า อาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยงก่อนไปทำงานก็เสียดายนะไม่มีขิงค่ะเพราะว่าลี กินไส้กรอกอ่ะลีต้องมีขิง แต่ขอให้มีพริกก็โอเคแล้วค่ะไปเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะทุกคน น้องก็ทำรสชาติเหมือนเดิมเลยค่ะกำลังเปรี้ยวพอดี เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ เข้มข้นเค็มกลมกล่อมค่ะ อร่อยค่ะทุกคน รสชาติเนี่ย ดูสิคะวุ้นเส้นน่ากินมากเลย เนื้อหมูนะแล้วก็ข้าว รสชาติเนี่ยไม่แพ้ตลาดนัดบ้านลีเลยอ่ะ
ถามว่าพริกเผ็ดไหมเผ็ดค่ะพริกเผ็ดค่ะ แต่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่พริกจริงไหม อืม
กินแบบไม่พูดไม่จาค่ะ กินแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ อร่อยแล้วก็หิวมาก อร่อยค่ะ ที่สำคัญคืออร่อย แบบเปรี้ยวกำลังพอดีเลย ลีกินไป4ลูกนะคะ ลีว่านะ ความสุขของคนไทยที่อยู่ต่างแดนน่ะหลายๆคนเลย ลีคิดว่าความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้กินอาหารรสชาติแบบไทยๆ ได้กินอาหารไทย โดยเฉพาะอาหารที่ ท้องถิ่น อาหารท้องถิ่นที่ไม่ค่อยจะมีขาย ตามต่างประเทศ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ดีใจยิ่งกว่าได้ทองก็คือไส้กรอก ไส้กรอกอีสานค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนี่แหละ อร่อยมาก ก็ กินหมดแล้วค่ะ สี่ลูกกว่า ลูกก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ ลูกค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เนี่ยลีอิ่มไปทั้งวัน ก็ไม่ทั้งวันหรอกนะ เดี๋ยวตกเย็นมาก็หิวอีก แต่ว่ามันก็ได้ทั้งช่วยทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นอร่อยมากค่ะ ก็คลิปนี้มากินโชว์ยั่วๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาดีใจที่ได้ทองค่ะ ได้ทองค่ะ นี่แหละค่ะทองของลีนะ ขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามลีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ลีขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะ